สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือ ARDA เปิด สิบสี่ นวัตกรรมวิจัยจากแลบสู่ไร่ ตอบโจทย์เกษตรมูลค่าสูงสู่ความยั่งยืนใช้ได้จริง ภายใต้กิจกรรม ARDA Mini Press at เค ยู พร้อมขานรับนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ให้ความสำคัญกับเกษตรอัจฉริยะ เกษตรเพิ่มมูลค่า เกษตรยั่งยืน
เรียนอย่างนี้นะครับ วันนี้เราเป็นกิจกรรม mini press tour นะครับ ก็อยากจะคุยกับสื่อมวลชนในระดับเชิงลึกนิดนึง เพราะเวลาเราทำ press tour เนี่ยเราจะได้ภาพภาพกว้างๆ แต่วันนี้เราก็เจาะลึกเพราะว่าการให้ทุนของสปกเนี่ย ให้ทุนไปกับสถาบันวิจัยส่วนหนึ่งนะครับ ให้ทุนไปกับหน่วยงานที่เป็น ทำหน้าที่ในการส่งเสริมกิจการด้านการเกษตรหรือหน่วยงานต่างๆ อย่างวันนี้เราก็มาที่มหาวิทยาลัยเกษตร เพราะว่าเรา ถือว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเป็น partner หลัก ในเรื่องงานวิจัยด้านการเกษตรที่สำคัญ คือทำงานใกล้ชิดทั้งกับเกษตรกรเอง ทั้งกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ ถือว่าเชิญพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยมาเจาะลึกเป็นแต่ละตัวที่มีความโดดเด่น
ท่ามกลางความผันผวนของเศรษฐกิจโลก การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป งานวิจัยไม่ควรถูกมองเป็นเรื่องไกลตัว แต่คือหัวใจสำคัญของการยกระดับภาคเกษตรอย่างยั่งยืน วันนี้ ARDA และ เค ยู ได้แสดงให้เห็นว่านวัตกรรมไทยก็มีศักยภาพไม่แพ้ใคร แค่เชื่อมั่นในพลังวิจัยและกล้าต่อยอดให้ถึงมือเกษตรกรจริง